สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel Charming Green Bonsai นะครับวันนี้เรามาดูวิธีการรับมือกับเจ้าเพลี้ยแป้งนะครับในช่วงหน้าฝนนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราต้องโรยยากันพวกมดนะครับอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเจ็ดถึงสิบสี่วันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มดเนี่ยมาทำรังเพราะว่ามดเนี่ย จะมาพร้อมกับเจ้าเพลี้ยแป้งนะครับสองนะครับเราต้องหาที่ตั้งบอนไซให้โล่งและให้ให้โดนแดดนะครับไม่วางในที่อับชื้นนะครับเราต้องคอยดูตามลำต้นนะครับว่ามีเพลี้ยแป้งหรือว่ามดบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าป้องกันไม่ได้ครับลองเอาวิธีผมไปใช้กันดูนะครับอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าถ้าเพลี้ยแป้งเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับ ใช้ยาไปเนี่ยก็เอาเอาไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้นนี้นะครับผมวางไว้ในมุมอับนะครับคือ โดนแดดแค่ช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายมันไม่โดนแดด แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับฝนตกทุกวันนะครับทำให้เกิดเพลี้ยแป้งนะครับแล้วก็ผมไม่ได้สังเกตด้วย พอมาดูอีกทีนึงก็เป็นแบบที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็เพลี้ยแป้งนะครับเวลามันกัดกินต้นไม้นะครับมันจะดูดน้ำเลี้ยงนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ย เอ่อทิ้งกิ่งได้เลยนะครับแบบแบบต้นนี้นะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยต้นไม้ต้นนั้นก็อาจจะตายได้นะครับ ก็ผมก็จะรื้อออกมาเลยนะครับ รื้อรากต้นนี้ออกมาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเจอเพลี้ยแป้งขึ้นเยอะแบบนี้นะครับมีวิธีเดียวครับที่จะทำได้คือต้อง ล้างรากเลยครับ จะเห็นได้ว่าต้นนี้ผมก็โรยยาลงไปนะครับแต่ว่าผมจะโรยตอนที่มันเป็นเพลี้ยแป้งแล้วนะครับเพลี้ยแป้งมันขึ้นแล้วนะครับก็ มันไม่ได้ช่วยให้หายเลยนะครับ ผมก็เลยจะลองใช้วิธีแบบธรรมชาติดูนะครับจะไม่ใช้ ยาที่เป็นสารเคมีแรงๆนะครับเพราะว่ากลัวต้นไม้จะตายนะครับ ผมก็จะสางรากแล้วก็ตัดรากนะครับตัดตุ้มให้เขาเล็กลงนะครับเพื่อเป็นการระบายไม่ให้ภายในรากเขาเนี่ยตุ้มก้อนรากเขาเนี่ยอับชื้นนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการ ล้างน้ำแล้วก็ขัดเลยนะครับใช้ใช้แปรงแบบนี้นะครับขัดได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็ขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเราขัดเอาตัวที่มันเป็นขาวๆที่เพลี้ยแป้งมันเกาะออกนะครับ แต่ว่าจริงๆมันยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าเพลี้ยแป้งเนี่ย มันจะ เจาะเข้าไปในตัวเนื้อของต้นไม้นะครับ แบบนี้ครับ คือลองเอาเอาเอาเล็บขูดดูนะครับ ก็คือพวกนี้จะเป็นโพรงของมันที่มันเจาะเข้าไปกินน้ำเลี้ยงนะครับ น่ากลัวมากเลยครับ ส่วนต้นที่เจ้าเพลี้ยแป้งเนี่ยโปรดปรานมากนะครับ ผมว่าก็น่าจะเป็นเจ้าเพมหน้าไต้หวันนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เพลี้ยแป้งเนี่ยน่าจะเกาะแล้วก็เจาะเข้าไปกินน้ำเลี้ยงได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็วัสดุปลูกรอบนี้นะครับ ผมก็จะรองก้นด้วยตัวหินภูเขาไฟแล้วก็ดินอะคาดามะนะครับ เพื่อช่วยให้เขาระบายน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็ตรงกลางผมจะใช้เป็นตัวใบก้ามปูหมักนะครับ ใส่ไปเพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้ต้นไม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการโรยยาด้วยนะครับ ยาตัวนี้นะครับเป็นจริงๆแล้วเป็นเป็นยากันมดนะครับ ก็คือ มันจะไม่มีปฏิกิริยาเป็นทางเคมีมากนะครับ เราสามารถโรยแบบเยอะๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราปลูกต้นไม้เสร็จแล้วนะครับ ใส่ดินเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมรดต้นไม้ให้มันชุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ให้น้ำไหลออกก้นกระถางไปเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าหลังจากที่ผมใช้วิธีนี้แล้วเนี่ย หลังจากนี้อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวที่ผมเคยทำมานะครับ ก็เพลี้ยแป้งมันก็จะฝ่อไปเองนะครับ แล้วก็เราก็หลังจากนี้เราก็หมั่นดูแลต้นไม้ของเรานะครับ อันนี้ก็หลังจากที่ผมเปลี่ยน เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางล้างรากนะครับ หลังจากที่เจอเพลี้ยแป้งไปนะครับ ก็ ยังไม่มีเพลี้ยแป้งขึ้นนะครับ ก็แต่ว่าก็ยังมีเก่าๆอยู่ ผมก็โรยยาอันเก่าไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้อีก สักสิบวัน เดี๋ยวผมก็จะโรยตัวยาที่โรยไว้ตรงก้นกระถางเพิ่มอีกนะครับ เพื่อกันเพลี้ยแป้งนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ เป็นวิธีแบบบ้านๆธรรมชาติธรรมชาติครับ แล้วก็ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ